ครับจุดที่สองเนี่ยอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ ห้องเรียนสัตว์แห่งพระราชา สู่การพัฒนาแบบยั่งยืน ซึ่งที่ศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่บ้านตีกาตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินครับ ซึ่งผู้เป็นเจ้าของศูนย์ก็ได้แก่นายสมทวีบัวเกตนะครับ ซึ่งก็ได้รับเลือกให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในโครงการยุวเกษตร หรือว่าทายาทเกษตรกร นะครับ โดย คุณสมทวีบัวเกตพร้อมกับคณะเพิ่นก็ได้มีการจัดการบริหาร ในเรื่องของการ เกษตรแบบยั่งยืนและพอเพียงนะครับ บ่ว่าสิเป็นการปลูกกล้วย ปลูกไม้ผลต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็มีการเลี้ยงปลาดุก มีการเลี้ยงกบ มีการเลี้ยงปลา หลายแบบ มีการปลูกผักมีสีใบงวกไปทางใดกินได้หมดนะครับ เพิ่นใช้เวลาเพียง1 ปีที่ศูนย์ ของคุณสมทวีบัวเกตที่บ้านตีกาเนี่ยนะครับ สามารถเป็นจุด ให้พี่น้องไปเบิ่งศึกษาได้ บ่แม่นว่าเฮ็ดไว้ให้เบิ่งซื่อๆได้ครับ เพิ่นยังมีกลุ่มเครือข่ายที่สามารถ นำพืชผักปลากบ ไปขาย นะครับ มีแหล่งขายมีแหล่งรับซื้อ ที่เป็นการพัฒนาในพื้นที่ที่มีอยู่ที่ว่างเปล่าหรือที่มีเพียงเล็กน้อยก็สามารถเข้าร่วมโครงการกับเพิ่นได้ครับ ช่วงนี้เพิ่นก็เร่ง ในเรื่องของการ ที่เห็นอยู่นะครับ ตัดขายได้ซุมื้อนี่คือหัวชิงไคหรือว่าตะไคร้ ตลาดที่มีการรองรับอยู่ตลอดเวลาหรือการปลูกข้าวเมล็ดสั้นมื้อนี้ก็ตาม ส่งทางโรงงานข้าวปุ้นเพิ่นครับก็ส่งบ่หวาดบ่ไหว กบก็ส่งบ่หวาดบ่ไหวครับปลาคือกันนะ อยากให้พี่น้องไปเบิ่งไปเห็นไปชมกันครับที่สวนของคุณสมทวีบัวเกตบ้านตีกาตำบลศรีสำราญซึ่งเมื่อวานนี้คณะบริหารจัดการเพิ่นมาเบิด ท่านสจสุพลดวนสูง ท่านอาจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัย ท่านอธิการ เพิ่นก็มานะครับ ทางด้าน ที่พ่อใหญ่หมวด พี่ชัยเจ้าของกกตาลนี่ก็มา หลายตัวครับมาร่วมกัน เบิ่งพี่เบิ่งน้องให้ความรู้แก่ ทางด้าน สื่อมวลชนที่ไป สุดท้ายก่อนมาเพิ่นก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพร้อม จะเอาจากหันละครับมาเฮ็ดสู่กันกินก็ได้ บ่ว่าสิเป็นต้มปลาดุกทอดปลาดุกบ่ว่าสิเป็นผัดเผ็ดกบ ที่สำคัญก็คือป่นกบครับ มื้อวานนี้ได้รับความกรุณาจากครูใหญ่ ที่ว่าลุงแก้วสั่งการไปว่ามหาหิงอยากกินผักพายกับผักโขกเกตกับป่นกบ ได้สมปรารถนาครับ ผิดแต่ว่าผักหกเห็บผู้เก็บมาได้แล้วลืมเอามาครับ <laughs> เอาบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ เอาแซ่บดี ขอบคุณของฝาก อาจารย์อุดมการณ์ บัวเกษนี่ โอ้ ฝากมาหลายคือกัน เจ้าของคันแทเงินล้านนะครับ เอาไปเบิ่งเด้อ นี่จุดที่ 2 อยู่บ้านสีกานะครับ ตำบลศรีสำราญ จุดที่ 3 บัดนี้คณะ